ใช่แต่ห้ามคลิปวิดีโอแล้ว
อันนี้ทางเข้าบ้านนะจ๊ะ ทางเข้าบ้านแม่น้องณดาเป็นหมู่บ้าน ตรงนี้มันจะเป็นตลาดทุกวันพฤหัส คนนั้นน้ำเต้าปูปลาเขาเจ้าเลี้ยงอยู่เต็มมีแต่เด็กหน่อย อันนี้เพิ่นขายขนม
เขายังเขาพ่อง
จักเขายังจักเรียกเขายังแหละ
พ่องฉลาม
นี่คือข้าวหลาม นะคะเป็นหมู่บ้านโอ้ยเพิ่นยังเฮงกันนะเนาะมาเห็นแต่สิเสียดาย ไปใส่นี่ นะเด็กน้อยก็หลายค่ะ วิถีบ้านๆเนาะวิถีบ้านๆชนบทบ้านเฮาก็เป็นจังซี่แหละ วิถีบ้านนอกอยู่นะ เด็กน้อยก็สิเล่น นี่นะปูปลา
หอยมา
มีทุกเพศทุกวัยก็ยังบอกว่ามีแต่เด็กน้อย
หอยมาลงเพจ
เด็กน้อยนะ เนี่ยตรงนี้ว่าตรงนี้มันจะเป็นตลาด เด้ป่าที่ขอว่าที่ขอยขายกับอีดาเนี่ย
อ๋อมุมนั้นบ่
มุมนั่นแหละเนี่ยอันสูงๆยกจุกหมกจุกสูงๆนะ
เออนี่แหละคน
นี่แหละตลาดเนี่ย นี่ตลาดว่าอะไรมันว่าตลาดไม่พูดนะเฮา
เป็นเสียบ
พากันขายยังน่ะ โอ้ย ตีนไก่พันตัวนี่ ผู้สาวขายก็สิบดไว้เนาะผู้สาวขายนะ ไม่เท่าไหร่อะนะ อ๋อไม่หาพันกะ10 บาทถึกเด้ ไปมาจังมาซื้อ ข้าวสิพามันไปทั่วบ้านเฮาก่อน
คุณไปหานะ ได้กินก่อนมันจะออก
ได้ขอไปซื้อไปจะไปกิน
ตำบักหุ่ง
เนี่ยบ้านก็เป็นสิได้จ้ะเป็นเนี่ยอันเป็นทางคอนกรีตเนาะนี่คนสร้างขึ้นมากันเอง คนเก็บเงินกันแล้วก็เฮ็ดกันเอง อยากให้บ้านงามก็เฮ็ด บ้านก็สินะ ข้างเนี่ย โอ้ขยะบ้านนี่คือหลายแท้ โอ้ยถ่ายพุ่นน่ะบ่เก็บขยะพุ่นน่ะ
ถ่ายคนเก็บขี้เหงื่ออีกแหละ พนักงานเก็บขี้เหงื่ออีกแหละ
<laughs> ไอ้คนขยันเนาะไอ้ยังน่ะ อันนี้ร้านค้าประจำหมู่บ้านเนี่ย ร้านค้ามีทุกอย่างในป่าเวลาข่อยโอนเงินก็จะโอนบ้านนี่
อ๋อร้านนี้
ร้านนี่ เป็นคือขายร้านเยอะๆเลยนี่ มีทุกอย่างเวลามีงานศพงานหยังก็มาเอาผลได้เลยเอาลงบินไว้แล้วก็
เอียง
เห็นคือกันเลย เนี่ย นี่กับร้านผ้าร้านเผอคือก๋วยเตี๋ยว นี่ร้านก๋วยเตี๋ยว มาไข่มดแดง นึกว่าอีหยังไปไข่มดแดงบ่อยากเอาแม่สิเจ้า อันถ้วยจะได้เนี่ยไข่อันนี้อ่ะ ถ้วยละ20 บาท
ได้สัก100หนึ่ง ก็ซ้ำเขาเจ้าก็ซื้อรับมาเนาะ
ถ้วยละ20 บาท
100หนึ่งบ่ อ่ะเขาไปซื้ออยู่เลย
อันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวประจำหมู่บ้าน
มีเพลงเด้อ
มาทางนี้ก็จะเป็นวัด บ้านหนองลำจัน อันนี้มันจะเป็นเส้นกลางบ้านนะจ๊ะ นี่เป็นเส้นกลางบ้าน นี่เป็นวัดเด้อ มาเส้นกลางบ้านก็มาตำใส่วัดเลย บ่ได้ให้ก็จะมาถ่ายทางนี้เนาะตอนมานะก็ได้ ก็เฝ้าๆเนาะ
ข่าวอีหลีล่ะ
นี่ป่ะ
ที่เฮาสิมาอ่านบ่
พระธาตุ พระธาตุนะ
เนี่ยเฮาว่าเขาบ่เห็น
นี่
ไปไหว้
นี่
ไปไหว้ดีกว่าแม่เพราะว่ามื้ออื่นบ่หาบ่ได้มา
มา หอแจกของบ้านน้องลำจันนะ หอแจกเก่า โอ้ย
นะคะแม่ตุ้ยปลูกผักเด้อค่ะ พอลี่ขายกะหล่ำเมิดแล้ว ปลูกไม้แล้ว มีทั้งผักบุ้งมีทั้งต้นหอม มีทั้งสลัด ตอนนี้แม่ปลูก ผักยังแม่
ปลูกผักงามนะครับ
ยอดเราจังซี่
ยอดสลัดบ่แม่ ผักบุ้งผักบุ้งพี่น้องคนนี้ดีดีค่ะ
จังเป็นระยะ
นะคะ
เกิดมามัน
FC ว่าแอดไปถามพอลี่เนี่ยพอลี่เฮ็ดแปลงผักแบบใดคือเฮ็ดดีเฮ็ดงามค่ะแต่มึงดูแปลงผักพอลี่นะคะ
ดูเป็นพิธีพิถันเลยครับถ้าปลูกผักบุ้ง
มันเฮ็ดละเอียดค่ะ
บ้านเราเด้ยอดเรา
นะคะ แปลงผักพอลี่ กะหล่ำก็เฮ็ดเป็นแถว เดี๋ยวเด้อค่ะสิพาไปเบิ่งต้นหอม ต้นหอมเนี่ยค่ะ ต้นหอมแม่แล้วก็ปลูกเป็นแถว โอ้ยเฮ็ดละเอียดดีให้ ปลูกเป็นแถว
คู่เฮ็ดเลยพอตั้งตรงคู่เนี่ย
ตีเส้นบ่ค่ะบ่แม่ ตีเส้นบ่คู่คือตรงดีแท้ หนูก็นึกว่าก้อนอิฐบ่แม่นอิฐตัวนี้ บ่แม่นอิฐเด้อค่ะ โอ้ยสุดยอดต้นหอมนี่
ตัวนี้มาความนี่นะ
โอ้ยต้นหอมมันก็เฮ็ดเป็นแถว สลัดงามงามพี่น้องปลูกต้นหอมปลูกสลัดปลูกผักบุ้งขาย มะนาวก็มีนี่ค่ะ แปลงผักพ่อลีนะคะ บ่ค่ะ มะนาวกระดกดก บ้านพอลี่ FC อยากให้ทายแปลงผักให้เบิ่ง
ผักก่อนนะครับเนี่ย
ว่าต้องหัน89เนาะสุยเนาะ
จ้า89ออก79
เขาว่าปีบักสอนจังนั้น
นอกจาก
นะคะ แปลงผักพอลี่ สลัดก็มีผักบุ้ง
อายุย่าย63เด้อพอลี่บอก
นะคะ
นั่นดอก603เอออายุย่าย63คนก็ว่าอยู่
ใบต้องโอก็มีมะม่วง
เป็นถึงนะครับที่ว่า
ชมพู่
ผู้มาห้องบอกกับ89นะครับเรื่องได้
สุดยอดอีหลีเด้อค่ะ แปลงผักพอลี่นะคะ ถ่ายให้ FC เบิ่ง FC อยากเบิ่งนะคะ ต้นหอม